สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกันที่นะครับนี่แยกหน้าโคกนะครับก็เวลา บ่ายโมง25นะครับ ก่อนไปเตะบอลนะครับวันนี้ โอ้ยร้อน
เดี๋ยวไปเส้นนี้อ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไปด้านข้ามทางจักร
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยเสียงแหบเลย
อีกวันขึ้น2 ขีดไปเลย
เสียง
หวานเจี๊ยบ
เหมือนเจี๊ยบ2 ขีดเลยนะ
2 ขีดไปเลยไกลขึ้นไปเลยคราวนี้
ไม่มีแล้ว
สวัสดีพี่หมูสวัสดีครับ
มีไหม
มีเชื่อดิ
แต่ไม่เอาข่าวนี่
มีเชื่อดิ
เอาปกติ แต่เต็ม จบของหนุ่มม่วง เปิดแล้ว ต้องจัด
อะไรอ่ะ
ต้องจัดไว้เนี่ย
จัดอะไร
นี่ เยอะอีกแล้วเยอะแล้ว
นี่จะไปไหนบ้านทิพย์
ยังอยู่เลย ฮะ
จะไป
จะไปเตะบอลพี่
อ๋อ เตะเนี่ยวันเนี้ยโหแดด
ทีแรกเขามีเตะตอน บ้านน้ำผึ้งที่ตอนเที่ยงผมไม่ไหวโอ้โหแดดอย่างนี้ไม่สบายด้วย
มันเป็นลมแดดอย่างเลย
ดีอย่างเงี้ยใครกลับ
ต้องระวังเฮ้ยต้องระวังพิษตก
อย่างเงี้ยใครกลับเลยเนี่ย
พอเตะเสร็จห้ามต้องรอพัก
ไม่กลับดิมันจะน็อกกันดิ
เออนั่นแหละ
กินน้ำไม่ได้นะห้ามเอาน้ำราดหัว
น็อกเลยอย่างเงี้ย
อันตราย
ไม่ไหว
อะไรนะ
แต่เวลาร้อนแบบเล่นบอลเสร็จอ่ะจะเอาน้ำราดหัว จริงๆเรื่องจริงแต่เวลาทหารฝึกอ่ะฝนตกอย่าห้ามโดนน้ำเลยเป็นเราปล่อยแตก ของห้าม
มันนี่ไงเหมือนมันร้อนแล้วเพราะนั้นมันไปเย็นนะ
ร้อนแล้วไป ก็หลวงปู่หลุบเนี่ยที่เจริญคือปงผมใช่ป่ะตอนเมษาปงแล้วแบบผมอ่ะมันหัวไม่มีผมใช่ป่ะ เอาน้ำราดโป๊ะ ไปโรงพยาบาลเลยแตก ทหารเนี่ยฝึกเขาห้ามเลยอ่ะฝนตกนี่ให้รีบเข้าแบบตอนเราฝึกเข้าร่มเลยฝนตกอ่ะกลัวที่สุดอ่ะ มือห้ามมือป้องหัวอย่าให้น้ำโดนหัว
น้ำบัว
ห้าม บางคนไม่รู้ไงลาดเรียบร้อยเรื่อยๆมามันโบ๊ะมันแตก
อืม
พี่นี่รู้ที่ไหม
เนี่ยไม่รู้พี่
หลังมันจานทางกระโถ รวม ฮะ เนี่ยได้กันอันเนี้ย อันนี้เนื้อดิน
อืมเก่าดีด้วยพี่
อุทังอโท ข้างหลังอ่ะมันลงกากบาทเนี่ย
เก่าไม่รู้ที่อะไรพี่
อันเนี้ยมันได้มาชุดเดียวกันหลวงพ่อกึ่ง
ครับ
อันนี้
เก่าไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัด
รอไข่ดำน้ำอ่ะ
<laughs>
รอยัดอย่างเดียว โอ้ยร้อน
นี่เขาอ่านว่าเป็นตัวอะไรเนี่ย
อื้อหือต้องเฮงต้องมีคำว่าเฮงตัวนั่นแหละดูแล้ว
เพลงสวยเปล่า
โอ้โห ทำแหวนทั้งที เกี่ยวกับเฮงเฮงนะพวกเนี้ยนะทำมากับเรา
เท่าไหร่
เอา1,800
1,000 บาท
ซื้อพี่เอกว่า1,500มาแหวนวงเนี้ย พันกว่าบาทซื้อนี่ซื้อเจ้าของซื้อมาพันกว่าบาท
อ๋อ
ซื้อมาพันเอา1,500ดีกว่า1,500ง่ายๆดิ
วันอยู่เนี้ย
ไม่เอา
อีกอ่ะ
ไหวแค่1,000
ขาดทุนเห็นแน่
อ๋อฝาเวิร์ก
อย่าไปยอมอย่าไปยอมสู้ไว้ก่อนฮึดไว้ก่อนฮึดไว้ก่อน
โอ้โห ซีเรียสเลย
ได้แน่พี่นี่พลังใบ
หักคอเสียบ โอนหลายพัน
มันหักคอไงมันหักข้างไงว่า
แล้วก็ ไม่เป็นไรหรอก ไกลอยู่
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยพี่ วันอาทิตย์คนไม่เยอะนะพี่
ครับ จะมีเรื่อยๆครับ
อ๋อครับ เฮงๆครับพี่ครับ สวัสดีพี่เดี๋ยว
ดีวะ ดีวะ
ฮะ
ดีวะ
ดีขึ้นเลยครับพี่ดีขึ้นแล้วครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับ
ครับ เดินทั่วเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
<laughs> ไปทั่วเลย
ไปทั่วพี่ครับผม
ไม่เคยมาพี่มาครั้งแรกลองมานั่งดู
มาครั้งแรกเลยครับ
ติดตามอยู่นะ
ครับขอบคุณครับพี่
ดูอยู่ประจำ
ครับ ลองมานั่งดูเพื่อมีเขาว่ามันมีคนเด็กเข้ามาขายบ้างอะไรบ้างนะแต่ผมก็ไม่มีเวลามาหรอกพี่
บอกวันเสาร์คนมันจะเยอะ
ใช่วันเสาร์ครับพี่ น้ำมันเก่าอยู่เลย
ไม่รู้ที่ไม่รู้จะตีที่ไหน
เก่า ไม่รู้ที่เหมือนกัน
ใช่
วันเสาร์ผมก็ไม่ได้มาอีกครับติดงานประกวดบ้างอะไรบ้างแต่เขาบอกว่าวันเสาร์คนเยอะครับ เฮงๆครับพี่โชคดีครับครับ
ครับผมครับครับ
1,000 กว่าบาท 1,265 บาท
สวัสดีครับเจีย
ไม่ได้ครับอาจารย์ไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ครับ
นึกถึงอยู่เมื่อเช้านี้แต่ไม่ได้เอาพระติด
ปี21อ่ะผมบรรจุ
ครับ
ปี21บรรจุ
ออกมาไกลแล้ว
ได้เลยครับวันนี้
ว่าจะส่งมาให้ดูมี
ได้แล้ว
อ๋อครับ
พระหักอยู่ครึ่งหนึ่ง
วัดเกตเหรอครับ
ผมเด็ก
ไม่รู้ผมไม่รู้ที่ไหนผมไม่ค่อยซื้อพระ ซื้อของแปลก
ใช่ใช่เล่นของแปลกเล่นของ
<laughs>
แต่วันนี้ซื้อพระ
แปลก
อ๋อครับ
คน
เนี่ย
นี้
เจอพระแปลกไงอาจารย์ซื้อ
นี่เนี่ยแปลกแปลก โอ้จะได้ยอดไม่เหลือเหลือสุดท้ายอันนี้เจ้าของเรา
อ๋อเก่าเก่าเลยครับ
เออ
อาจารย์ก็ซ่อนไว้ในกระป๋องเลย
อยู่ในกระป๋องมันเปิดเจอ
จริงๆแล้วผมดูกระป๋องอย่างเดียว
อ๋อซ่อนในนั้นเหรอครับ
อยู่ในกระป๋องเก็บ
ทีแรกว่าจะซื้อกระป๋อง
ผมเก็บหมดอะเวลาเขางมได้อะไรได้เขาไปเอามา มีหน้าบงหน้าบันนะวันนี้ไปไม่เจอเขางมได้ทุกวันน่ะ อยุธยาเขาลงงม
อาจารย์ว่าเขี้ยวอะไร
ใต้แม่น้ำ ไม่
เป็นอะไรรู้เนี่ย
เนี่ย
เจ้าของบอกเชื่ออะไรผมรู้เลย ตะเข้
ใช่ ผมก็เลยบอกเนี่ยเขี้ยวไอ้เข้
<laughs> ตัวนี้หลายตันนะ
เนี่ย
ใหญ่หลายตัน
อ๋อนี่เขี้ยวเข้แล้วเนี่ย
ครับผมที่ เจ้าของบอกว่าอย่างนั้น
อาจารย์ดูง่ายๆดู
ร่อง
กลมๆมีร่องข้างนิดเดียว
มีร่องข้าง
นี่นะ
ไอ้เข้งั้นใช่ครับ
ลองข้างเนี่ยนะ
มีร่องข้างครับ
บางคนก็ไปหลอกก็มี
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าใหญ่ๆมันก็ขนาดนี้มันก็มีแต่ว่า
นี่แสดงว่าตัวใหญ่มากครับ
เนื้อ
โอ้โห
เนี่ย
มันจะไม่ออกงี้คู่หน้า
ใช่
เนี่ยคู่ข้างเนี่ย
ใหญ่มาก เจ้าของเลี่ยมยังดีและจานจะเด็ดเก่าเก่าครับเก่ามาก
แต่ถือว่าเก่านะตัวนี้เก่า
<laughs> เหลืองอัดเลย
เหลือง
อันนี้จานของแปลก
ของแปลกไง
ของแปลก <laughs> จานทั้งอัน
ซื้อไปดู
เงินก็เก่านะเงินดังเดิม ผมไม่ได้แถว
ก่อนผมเจออยู่
ริมแม่น้ำ
ใหญ่กว่านี่
ท่าเรือ
ใหญ่กว่านี่อัน เขาก็ไม่รู้คนขายเขาไม่รู้ที่ไหน แต่ผมต่อไม่ลงนะ
ครับเฮงๆครับอาจารย์เดินเที่ยวกันครับ
ไม่ไหว ขอ
ครับโชคดีครับ
ครับไปแล้วครับผมครับ
เดี๋ยวผมจะติดต่อ
<laughs> ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปไป เปิดรูปไปแล้ว ขอบคุณนะ เดี๋ยววันหลังจะเหรียญหลอกออกมา
ได้ครับผมครับ
เยอะที่บ้านเยอะเลย
ครับผมครับ
ต่อ
แต่เป็นลุงพระอินทร์นะโอ้เยอะ
อ๋อครับผม
โอ้เยอะเยอะ
ได้ครับเฮงๆครับอาจารย์เฮงๆครับผมครับดีครับครับ แล้วกลับเวลาไหนครับพี่
ได้ของไหม
ไม่ได้ครับพี่
วันนี้มีประกวดหลายที่ได้ไปมาเปล่าครับ
ไม่ได้ไปครับพี่วันเสาร์นี้ไม่ได้ไปเมื่อวาน แล้วไปงานบวชมาพี่
เออ ครับ
เฮงๆครับพี่
ครับโชคดีครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราต้องพักก็จะเพ่นแล้วพี่ว่า
ไม่จอด
มาแล้วจะเอาก็เอานะ
เอาอะไร
เอ้มาแล้วจะเอาก็เอา
ฮะเอา
ไปตีเหรอ
เออ เอาเดี๋ยวเลยแล้ว เหลือ900นะ
เดี๋ยวมาวันหน้า800นะ
เอามาสัก200ได้ไหมเฮีย
1,000 สู้เท่านั้น
โอ้ยกินส้มตำจะเลี้ยงส้มตำทีมงานซะหน่อยสัก200ได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเองก็ได้
ถ้างั้นสั่ง ถ้างั้นได้เลยถ้างั้นสั่งเลยใครกินอะไรมา
เออ
โอ้เราก็จะเลี้ยงนั่งตรงพี่แก่นนั่งเลยอ่ะ ฮะ อาเจ๊เอาตามตีมาหนึ่ง ปลาร้าตีนไก่นะ
นี่
เอาน้ำตกหมูนะเหมือนเดิม
อย่างน้อยก็ได้กินส้มตำแล้ว
ซื้อ
เปียกสั่ง
1,000 เลี้ยงส้มตำเพิ่มเกิน
เอ๊ะ
1,200 ด้วยเหรอ
อ่านให้ฟังด้วยซื้อแล้วอ่านให้ฟังแล้วอ่านไม่ออก อะไรเนี่ย
ก็นี่ไงเฮงซวย
ด้วย ไอ้
เฮงเฮงรวยรวย
ตัวล่างมันอ่านว่าอะไรแปลว่าตัวบนไอ้ตัวล่างว่าสมปรารถนา
พี่แน่นอนเลย
ไม่รู้โอ้โหพี่ใครอ่านออกก็
โอ้2,000 ตัวภาษาจีนนะ
อย่างเนี่ยเป็นตาปั๊บเลยนะ
ถ้าศึกษาไม่เป็นอักขระภาพ
อย่างน้อยก็ได้กินส้มตำไปไหมโอ้ขอบคุณครับเฮีย
มันเป็นอักขระภาพ ตัวล่างมันเป็นสองพยางค์ตัวไอ้ที่ว่าตัว
1,000 บาท
ตายแล้วล่ะคราวนี้อ่านก็อ่านไม่ออกด้วย
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้ไปดูตัวล่างอ่านว่าแปลว่าสมปรารถนา
แก้นพี่เอาอะไรกินอะไร
กินเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่ ไม่ใช่ตีเลี้ยงนะผมเลี้ยง
ต้องรีบดิพี่โอ้โหไม่ค่อยได้กินบ่อยๆนะโปรโมชั่นเนี้ย ขายของได้โปรโมชั่นเนี่ยเอาไปกินอะไรกินอะไรพี่
ไอ้ มีกำไรนะมีลาบไงเห็นไหมมีลาบสั่งแล้ว
ขายของแถมโปรไงขายแถมโปร
น้ำตกหมูของหมูพี่อะไร
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
สามของเรียกเลยพี่
ดูดิพอซื้อ1,000มันก็ไม่ให้ถุงเราด้วยมันให้เราใส่
ไอ้ถุง
สั่งก่อน
ถุงมันก็ไม่ให้เรามันให้เราใส่ไปเลย
มัวแต่คุย ไม่มีถุงอีกมีถุงแล้วครับ
พี่จ้าพี่กินอะไรพี่สั่งเลย
ไหลร่วงมา
ไม่มันเหมือน
เลยก็รอดร่วงมา
ไม่เห็นซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
2,000ครับ
1,000ได้ไหมครับ
เอา ไอ้มันการเรื่องเลย
มันไม่มีหรอก
น่าจะซื้อมาเอา1,300ครับ
1,200
สั่งแล้ว
ได้ครับ
เนาะ เก่าดิแต่ว่ามันไอ้นี่
เก่า เยอะ
สีมันไม่ใช่ ต้องห้ามไม่ใช่เหรอสี
1,200
ที่สามซื้ออะไรมึงเนี่ย
เบียร์กี่ไหลอ่ะเดี๋ยวสั่งเลยเฮียอะไร
ไม่เอาไม่เอา เบอร์กี่ไหม
เนี่ยอย่างนี้ต้องไล่ไข้เดี๋ยวเบิร์ดเอา
ทำไมจมูกยังวี่วี่อยู่เลยเป็นไข้หวัดเนี่ย
เนี่ยสั่งพริกสัก 5 เม็ดเดี๋ยวก็พูด
ไข้หวัดพี่
แสดงว่าซัดไม่ซัดเบียร์ก็ซัดเหล้า
ปัดเลย
เมื่อ
สไป
คืนซัดเพียวมาเมื่อคืน
อ๋อต้องไปถอด
เนี่ยไล่ไข้เลย
สไปซ์
ฮะ เอาอะไรเอาอะไร
น้ำสไปซ์อ่ะ
เอาไป เอ๊ะ
สไปให้แก้วหนึ่ง
เอาไปให้ช่างภาพหน่อย ยืนคอแห้งแล้ว
อันนี้เขาเรียกเป็นเล็บอะไรนะ
เสือ
เสือ
เล็บเสือเสืออะไรนะ เสือเลยเหรอ
เสือโคร่งก็ใหญ่ขนาดนี้เสือโคร่ง
มัน ว่าเสือมันใช่
มันไซส์อ่ะ
แต่มันไม่ใช่หมี
เสือโคร่ง
แล้วมันมีขนมาด้วยเนี่ย หน่อย เนี่ย
นี่อะไร
เจอวูดโพทอง
กุมารนะ กุมารอ้วนพีปะ
เอ๊ะ
โอ้นี่ก็เก่าอยู่นะ ไม้
ว่าจะซื้อกันได้โอ้โห ใช้เวลาอะไรวะ
มันรู้จะลงสำนักไหนอะ เอาละได้2 ชิ้นแล้วแหวนกับเบี้ย
กับเบี้ย เครื่องรางนะ
นี่อะไรอ่ะ
เบียร์
เบี้ยไง วัตถุ
อ๋อใส่ถุงดำแล้วก็ตกใจหมดเลย
รู้เลยโลโก้เอกนะถุงดำ
แล้วนี่ไงผมไป นี่แหละที่ผมไปนั่งดูมาแล้วเดี๋ยวพยายามดู
โหแหวนนะสมัยก่อน
ไอ้ดอกนั้นเนี่ยดอกแรกที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกปัด
โป่งข้าม
กลับมาคือ
มันมีรู
ประมาณรู้สึกว่า 5 นิ้วมั้ง
โป่งข้ามสมัยก่อน
ก็ดูจากมือที่ผมวางเห็นป่ะ
คนสมัยก่อนกลัวพวกคุณใส่ไง
ภาพแรกกับภาพสองนะ
การกระทำพวกอะไรเงี้ย
ไอ้มีกำไรเนี่ยคือภาพ
ลูกโป่ง เราเด็กเขาไม่น่ากลัว แก้วหัวเหล็ก ดวงพระคืนไง
เออสวย
เอามา
เอาฟ้าคืนได้เปล่า
ได้ เอาไปดิ เอาไป
ซื้อบ้านคืนเนี่ย
เอาไปติด ติดกาว เอาอะไรวะติดกาวแล้ว ติดกาวให้แล้ว แล้วเอาติดมาปะเนี่ย
เออ
นี่นะนี่นะ
เห็นแล้ว
อ่า
ครับก่อนพี่
เออโชคดีโชคดี ผมขายเลย เด็กผมขาย
นี่ต้องเอาไปลง TikTok ได้
แค่ทรงผมก็ไอ้นี่
เข้าใจง่าย
ไอ้หนวดมันก็รู้แล้ว
กิ นมาเลย ที่มาแบบ ขนหนวดในข่าวเลยนะเฮ้ยมึงเช็ดหนวดมาไงเฮียฟันจับ ไอ้เนี่ยมันจับอ่ะข่าวมัน แล้วตุ่มให้ได้ใส่มาโอ้โหกินนี่ เดี๋ยวไม่มามีคนพ่อค้าขายผลไม้ เดี๋ยวนี้เขาพกได้แล้วนะมันเป็นพม่านะ บอกพกได้ เหี้ยหาไม่ไหวเลย
เขี่ยไม่เจอไหม มันคือเขี่ย
ไม่
คือพี่โบยไว้พัน อะไร
ไม่รู้จะตีลงที่ไหนเก่าทุกอย่าง
แพ้อ๋อพี่เอ๋ไม่วันนี้ไม่มา
ไม่ของเก่า
อะไร
ก็จะมีได้
ไม่ได้โมเนี่ยวันนั้นพี่จีแตะไป
อันไหนวะ
ทีนึงแหละอันเนี้ย ตอนนี้แตะโถที่ฝุ่นเราอยู่ดีๆ
เอาเนี้ย
อันนี้มันเดิมเดิมมาเดิมเดิม
เขียวไหม พี่รู้หายมันหาไม่เจอพี่ เด็ก ยังนอนแกะ ไม่เขียว
โอเคนะครับวันนี้ก็นะครับพามาดูบรรยากาศนะครับที่หน้าโคกนะครับบ่าย 2:43ก็ไม่มีคนแล้วนะครับก็ได้2ชิ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีงานอะไรหรือเปล่า
ไปก่อนนะพี่โชคดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับเพลงไงครับผมครับ
ตัวเดียว
จะสักดอกเลย
ป้า
โอ้ยประตูนี่ล้นออกมาแล้วผู้สาประตูถลำนะครับเอาละครับ สกอร์ที่เสมอนะครับ1-1เสมอไปแล้วครับ เพื่อนเกียรติตู้ ผู้ใหญ่ต้องบอกเพื่อนผมเนี่ยผู้สาวประตูนะ ผู้ใหญ่ต้องบอกเพื่อนผมเนี่ยผู้สาวประตูนะ ฉลามไปโดนสักหนึ่งประตูไปแล้วนะครับชมรมพระเครื่องครับแต่อากาศดีๆนะครับโดนเบียดโดนบี้โดนบังเอาอะไรนะครับไปแล้วครับพระเครื่องยังอยู่ในการของโอ้ยผู้สาประตูอะไรนะครับไปแล้วครับพระเครื่อง ยังอยู่ในการของโอ้ยผู้สาประตูเพื่อนผู้ใหญ่โต้เอาแล้วเพื่อนผมนี่ ตะคุบเอาไว้ได้นะครับผู้ใหญ่โต้บอกเพื่อนผมอีกแล้ว
ยาวเสี่ยว
ไม่ใช่ โดนแย่งไปแล้วนะเอาแล้วโดนชมรมพระเอาแล้วครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับรวมกัน ประชาชนโดนเบียดโดนบังโดนแดงไปแล้วนะครับเอาแล้วชมรมพระเครื่องทำไงไปแล้วครับไปแล้วไปถึงหน้าประตูไหมโอ้โหยังอยู่ ประชาชนโดนเบียดโดนบังโดนแดงไปแล้วนะครับเอาละชมรมพระเครื่องทำไง ไปแล้วครับไปแล้วไปถึงหน้าประตูไหม โอ้โห ยังอยู่ ยังอยู่นะครับโอ้ย แม่เพื่อนนะ เอาละครับตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านกำนันขอกำแพงนะครับ สองตัวผู้เล่นนะครับประมาณ 45 หลา ฟังเสียงนกหวีดของคณะกรรมการนะครับ
ต้องบังประตูไว้
ถ้าเข้าลูกนี้ก็จะถือว่าเป็นลูกสุดท้ายนะครับในการโอ้โห นี่ก็จะถือว่าเป็นลูกสุดท้ายนะครับในการโอ้โห
ไว้อยู่แล้ว
คนยิงนะครับสาธิตพิเศษเพื่อนผมใหญ่โตบอก เสียงผ่านทองนะครับ ผู้รักษาประตูรับไม่ได้กลาง เปิดออกขึ้นมา เอาบอลลงพื้นได้ไหมยังอยู่นะครับเปิดออกขึ้นมา เอาบอลลงพื้นได้ไหมยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรียกเพียว
ใหญ่บ้านกำนันไม่พลาดนะครับลูกนี้ชมรมพระเครื่อง